พี่น้อง พี่น้องจ๋า สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสำบายดียามเช้าเช้าพี่น้องจ๋า ทุกหม้องทุกบ่อนสู่ผู้สู่คน นางงามเฮ็ดหยังวะ เฮ็ดหยังนี่ หือ กับกล้วยกับปลา มะกอกฮีด เจ้าสิเฮ็ดหยัง เจ้าสิอาบน้ำ แล้วสิสร้างบ่หนาวบาดนี้บ่ฮะ บ่หนาวติ หือ โอ๊ย อากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ย อัน มื้อวานนี่ลม ลม ลมพัดลมหนาว สร้างเป็น เนี่ยจนจนจนสิเดือนเมษาแหละ ยังมาหนาวอยู่ เงิดหลาย อากาศก็เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย อากาศบ่คือเก่าคุมื้อนี้ แล้วแต่สิเป็นไปเนาะ หนาว แต่มื้อมื้อคืนนี่ไคแหน่บ่ได้ลม มื้อนี้ก็คือสิไคแหน่บ่หรือจั่งใด จักว่าสวยมาแล้วจะลมแรงบ่จัก ฟังเบิ่งอาการมันสิเป็นจั่งใด อาบน้ำเลยพี่น้องอาบน้ำแล้ว จ้า ฉันไม่ได้อาบน้ำตอนกลางคืนค่ะ อืม นี่จ้า เออ เลิศค่ะ เยี่ยมจ้า อืม อืม ฉันร้อน จะแม่นมึงบ่คือเนาะ อิหยังเนาะ หนาวสิตายมาอาบน้ำ อืม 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 เออ เลิศค่ะลูกสาว เยี่ยม ขนหางไปไสเนาะ มันคือหลุดออกวะ โอ้ อืม พวก อืม อืม อากาศหนาวๆมาอาบน้ำโว้ย จะแม่นมึงบ่คือคักเด้ หือ บ่คือคัก โอ้ พวก ลมพัดข้าวดอ หัวใจอ้ายรอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาว ที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนมา จอมร้องตาม คราเมื่อยามป่าคอน แต่พอเจ้าจร อาภรณ์บ่เห็น คำแพง น้อย เป็นตาสิเผ็ดแท้โว้ย ผัดกระเพราหมูสับกุ้งสด เอา จ้า อื้อ กลิ่นฉุน หมูลงไป หมูลงไปอีก อืม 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 ใส่ไข่นำบ่เฮ้ย
อืม
หึ
อืม
นี่ไข่อยู่นะ เดี๋ยวนี้
นี่นะผัดกะเพราไปใส่ไข่
เอา แม่มเคนตอนแรกว่าแม่มเคนว่าสิใส่ไข่นะ
ไข่ดาวไม่ใช่
อืม มักถั่วจากสวน ซีอิ๊วจากตลาด รสดีจากห้าง ผงนัวจากประเทศไทย อืม ใส่ลงไป เสียดายอ่ะ
ไข่
ไหนน้อง อืม บ่กินอยู่นอกพู้นน้ำมันหอยพี่น้องจ๋า เบิดแล้วบ่เฮ้ยขวดตัวนั้นน่ะ
เงินมา
โอ้ย
เพิ่มสีสันนิดนึง
ไปจ้าก่อน จ้าก่อนเลยนะ
พี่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 
จ้าก่อนจ้า
จ้างามๆเร็วๆไว้ฉันอยากกินขนมโอ้ยจ้าพนักงานแนมหน้าไปทางอื่น
ใช้เห็ดก่อน
กระโดดกุ้งลงไปจ้า กุ้งจากสมุทรสาครเอ้ยไม่ใช่ เห็นว่ากุ้งกุ้งมันก็มีเบิดทั่วไปนั่นแหละ หัวมันก็เฮาก็ลอกออกจะเบิดเด้อพี่น้องจ๋าลอกกับมือ อืม ใช่ อืม
มีน้ำตาลใส่
พี่น้องมื้อนี้เครื่องปรุงนะเราขาดแต่น้ำตาลพี่น้องเอ้ย
กะเพราปลูกเอง เก็บเอง
กะเพรา ปลูกเอง บ่แม่นต้นของอีจอยมาปลูกให้ติ
อืม ก็ปลูก
อืม
ในเหงาอันนี้ปลูกใส่ตอน
เจ็บเจ็บอ่ะพี่จี้ให้อ่ะพี่จี้ให้
อีเอี้ยงจิกเลย โอ้ย
บ่มีปลาหมึกใส่
จ้าออกไปสาเตียงเด้อไปนั่งอยู่โต๊ะเด้อ อย่างให้เห็นเลย
ที่นี่ไม่มีปลาหมึก
อีเอี้ยงนี่โอ้ยไปหาเห็ดอ้ายอีเอี้ยง
พักไอ้พักไอ้
แต่ว่าแบบเขาผัดแห้งๆใส่ใส่พริกแห้งอะแซ่บ
มากินนำกันพี่น้องมากินนำกัน อืม
กุ้งเน้นๆ
อืม แซ่บแน่นอนละมื้อนี้นะ โอ้ยแม่นยังอันนี้นะ ฮะ
ยากินนุ่ม
แม่นยังอันนี้ เป็นวิน เสร็จแล้วจ้ะ
ผัดกะเพรา
อืม ไปลุย
หมูสับกุ้ง เน้นๆ
อืมคือบ่เห็นโรงเรียนฮะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
เจ็บเยอะ อ้าว สวัสดีพี่น้องดูจ้าก่อน
จ้าลูก
สองเบื่อ
เอออาจารย์ เป็นตาซังมันเด้
สองเบื่อหู
พี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ห้องปลาลุงกินใช่ไหม
อันยับข้าวอีก
อันนี้ มามาเยี่ยมพี่ อันนี้ห้องปลาเทนห้องนี้ ห้องอะไร
เจดามกินข้าวเด้อเฮ้ย
ไม่ได้จะเดินกันเลยนะ
เอาเข้าไปหูกันจ้ะ ตั้งที่
ไปเที่ยวบ้านบ่ กินบ่จุ่งนี่
ยังอ่ะ
กินอยู่จุ่ง อืม
ว่ายังก็เฮอะ
มันหูจักเบิดว่าเป็นเบิดสิว่าไม่ได้ค่ะ
มา
พี่น้องกินข้าวเศร้าแล้วก็สิฟ้าวเขาเมื่อวาน
ขาดปอดมันได้ยัง
อย่าป้อนมันนะ
มาหา
อืมอืมอืม โหเอาไปให้อาโห
มาอาหากินมะนี่อย่างกระเทียม
อย่างกระเทียมจิกอยู่
อากินหากินนะ เอา
พี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้า พี่น้อง พี่น้องข้าวคือบะซุกหืมกูถามแน่
ข้าวหุง
เพราะ
มาผม
เอาไปยังอยู่
อืม
อ้าวข้าวบดอ้าวแม่ยังวะนี่
ไก่ ไก่
ปิดนะ นั่งกินนี่
ใส่ข้าวเออใส่น้ำหน่อยเนาะ
น้ำมักไล่นะด้วยเขา
บอกูบอกกินเด้อกูบอกเลยกูไม่กิน อืม
กระตักขนมดิ
ตั้งมาใหม่เฮ้ย
เหนียว
อืม พี่น้อง <laughs>
ผัดกะเพราแซ่บแซ่บ
เสือกข่าวบอซุก
ข้าวแข็งแข็ง
เดี๋ยวอายุ
พี่น้อง
น้ำผักมันน้ำบะชุก
หืม
น้ำกลางนะชุก
เอามามาตักมาใหม่
เอาไว้ไปหนึ่งเอา ไว้ไปหนึ่งเอาสนะเฮ้ย
อืม
โอ้ยของของมันเข่าตลาดเด้
ไม่หลายพวก
เดี๋ยวจะมาว่า
สบายดีพี่น้อง
หุงบ่นะ
มันหงมาเบิ่ง
เอานี่เป็นคนหุงนี่ไร
อืม
ไปยิบเอาเลย ไปบ่
ฮะ
ใส่น้ำถ่วมน้ำมู
ไปกินบ้าง
นี่สดของเจ้านี่
เลี้ยงร้านไปน้ำบ่มันนะ แซ่บบ่
ยังเอามันมาปะคือจะไปหาหน่อไม้เซย
แซ่บ
จักยังไง
ไปไปถึง
จะคือแนวใดจะปล่อยมันไหวมันไผ่นะ
มีมาทิ้งเด้อ ดูที่มาทิ้งนะ ฮะ เพชรพี่พี่เอากินข้าวแล้ว
เอาพวง
นะนะสดหวานนะสดหวาน
เอาพวงหาปลาหมึกเพชรนะ
มาแล้ว เยี่ย พริกน้ำปลา
กินข้าวเลย
อืม
โอ้ยเหี้ยกูเสบนะว่ะเหี้ยคิดจนเสบเลยมึงพอมึงมาอยู่ก่อน
สุก
มึงโดนแน่
อืมมันสุกก่อน
มันขาว
ตักเอาเครื่องกลางนี่
สุกแน่บ่สุกแน่ ปนกันเลย
อืม น้ำปลาอร่อยอร่อย เอาบ่
ต้องสลับนะครับ
ตุ๋ย
อ่ะนั่งลง
อ๋อ
ไปไหน มดไปไหนมดน่ะ เอามดไปไหน
ออกไปออกไปหาพ่อบอกอ่ะ ไปไปพ่อมา นั่งลงนี่
อืม
กินหวานนะกินหวาน
อืมนั่ง เอาพอขึ้น
อืม ไอ้บอก
อืม
ที่จะถึงกับอืม
เดี๋ยวอาจะพาไปเด่นกันนี่นะ เพื่อจะคุยความ ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเพชรเห็นร้านกิน
อืม อืมเป็ดเลย
โอเคดอก
กินน้ำปลาเฮ้ย
กินข้าวจะพาไปเที่ยวเนี่ยเร็ว ไหนบอกกินบ่
มอสี่ใส่รถใหญ่รถมาวะ
หมดอ้าวอยากขี่บ่ ฮะ ไปหากี่ซี่บัดมือน่ะได้สองโล
แบบว่าคือพอ
เหลือมัน ได้สองพันสองโลกัน
ลมๆซะเนาะ
อืม ไปกับป่าสองคน
ไปแทบ มาอาหารมา
จะได้เป็นกระสาน
อืม
กินบ่จุ่มสิจุ่มให้ กินบ่ กินบ่ เก็บมันหายนี่นี่ แซ่บบ่ แซ่บ
นี่สิว่าบ่เป็น
เอาอีกบ่ อืม เอาอีกบ่กุ้ง อีก จูบอยู่บ่ใส่ใส่ปากโลดบ่จูบนะ
อืม
จูบอยู่บ่
มากบ่กุ้งนะมากมากแล้วบอกให้อาซื้อมาให้กินเด้อว้าย
โอ้ย
โดย
อ้าวอ้าว
โดย
ห้องอ้าวก่อนอ้าว
จือจุ้ง
อ้าว อ้าวเอ้ยบอกกับแม่มันบอกบ่ได้กินได้บ่แต่ย่างแล้วมันเละหมดแล้วได้บอกกับแม่อ้าวอ้าวจ้ะอ้าวเอ้ย
ปุ่นอ่ะ
อ้าวอีคุณอ้าวหน่อยบ่ได้กินแล้วมันน่ะ
พี่น้องเอ้ยเอาไว้สำนีแล้วพี่น้องขอบใจหลายๆที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อมาพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะไปแล้ว
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก.